โอ้ยทางลูกหลังเลย
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
เฮีย ผายพน้ำพังแล้วมั้งเนี่ย ไปไปไปมึงมาขับเลย
เอามาขึ้นขึ้นขึ้นเร็วๆครับ
หมดเลยขุนเบาๆนะ ไป ผู้ชมที่รัก โอ้โห แล้วแล้วไม่รอ
เฮ้ยลบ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 
โอ้ เจ๊ เฮ้ยติดป้ายนะเจ๊ออก
ตายแล้วตายแล้ว รับรางวัลค่ะ
อะไรวะ
รับรางวัลค่ะ
ครับ คือให้ใครครับ คือ สบู่กลับมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว ซื้อสบู่
เออ
อ๋อขอบคุณครับ
มารักสะอาดอะไรตอนนี้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
เฮ้ยแบงค์
ไม่
เร็วเร็วเร็วเข้า ผลเจ็บช่างมันก่อนเอาตังค์มันก่อนเราอะ
ขอบคุณครับ
มาดูเฮ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย
ขับรถอะไรมึงเนี่ยฮะ
ตายแล้วตายแล้ว น่ากลัว
รองเท้ากูพังขึ้นมาทำไงฮะเพื่อนกูตายขึ้นมาทำไงขับรถแบบเนี้ยลุกมาคุยกูดิลุกดิ
นักเลงมาก
ลุกมาคุยกูทำไมมึงยังไง
ตายแล้วพูดสมัยนี้นักเลง
ลุกมาคุยกูดิ คุยดิมึงขับรถอะไร
มันไม่ขาดมึงก็จะไม่ขาด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาเจ็บอยู่
แสดงว่ามันไม่ได้ซักสกามเลย
ทำไมวะ
เหนียว
เหนียวนะ
เรื่องตายไม่ดูก่อน มันตายไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังลมหายใจก่อนฟังลมหายใจก่อน
เนี่ย
หายใจแรงมาก เป็นไงได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
อ๋อ
เป็นไงเพื่อน
รอด
มันตายแล้ว
เฮ้ย
เก็บศพดิ
มันตายแล้วเก็บศพก่อนเก็บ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจมา
ไอ้ขวดยกสิ ยก เร็ว ไปเลยรู้ว่าไม่ไหวแล้วเสือกอยู่หน้า
ผีส้นตีนขโมยตังค์
กูเองกูเอง
เออ
ตายแล้วน่าสงสารศพ
เฮ้ยใจเย็นดิกูจะเก่งวนมาตึง
น่าอนาถ น่ากลัวน่ากลัว น่าอนาถที่สุด
เฮ้ย
หายเลย
น่าไปว่ะ
มึงหนักจังวะ อุ้ยปืนหม เลย
โอ้ ไอ้เบล ครับพูดตรงๆเลยนะเออเหนื่อยกูทนได้ แต่เหม็นกูทนไม่ได้จริงๆ
อากาศมันร้อนมันเปียก
นี่แล้วเก็บๆหน่อยสิมันตุงมาเต็มหน้ากูเลยอ่ะ
มันเหนียวกูก็มากิน
ไปลูกไปลูกไปเลยลูกไปลูกเออเดี๋ยวแม่โทรเรียกประกันเองลูก
ไอ้ติดจักรยานนะ
มึงเอาจักรยานมึงไปด้วย
ไปเลย
ไปปากเป็นไรเจอ ไปด้วย
อะไร อะไรให้สาบกัด
ไม่ตายด้วย
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายก็ดีแล้ว
คนสมัยนี้นี่ขับรถกันไม่ได้เรื่องเลยประทานโทษนะคะคุณได้สอบใบขับขี่มาหรือเปล่าเขาจะขับมาที่ฉันตายขึ้นมาได้ใครจะรับผิดชอบคะ
ขอโทษครับพอดีว่าผมเป็นคนข้างนอก
ฮะ คุณ
ต้องแปลงนะ
ฮะ คุณ
ค้างค้างจริงๆด้วย
ฮะ
ค้าง
ขุนข่วยข่วยขุน ข่วยขอดขอดข่วยข่วยขุนข่วยขอดข่วย
อีกฮะ ผมไม่ยืนขอดควยขุนอยู่ได้ มึงอะทีหลังไม่ต้องมาเลยนะพมงคลชื่ออะ
ตกใจ ตายแล้ว
อะไร
มันไปอยู่ในกรุงเทพแล้วไอ้พวกนี้มันตามมาได้ยังไงเนี่ยถ้า
หาไม่เจอ
ค้าง
เสียมาด้วยน้ำค้างต้องตายแน่ๆเลยตายแล้ว
พี่มาตามน้ำค้างกลับบ้าน
เราได้มาอยู่ในกรุงเทพแล้ว
ไปหาป้าคอยนะตอนนี้ป้าคอยไม่สบาย
ขอโทษคุณ จะตามน้ำค้างมาที่นี่จะตามมาได้อย่างไรกันเล่า
คอยแย่แล้วปลาคอยอ่ะ
ถ้าเสียมาน้ำค้างจะตอบเสียว่ายังไง
ปลาคอยอ่ะป่วย
ตายแล้วมันมาที่นี่ได้ยังไงกันเล่า
ค้าง
น้ำค้างสามีไปในกรุงเทพเลย
ป้าคอย
จะตามน้ำค้างมาอีกถ้าหากว่าเสียรู้นะน้ำค้างเนี่ยต้องตายแน่ๆเลย
ค้าง ปลาคอย
ไอ้ผายมาเดินสวนสนามไง
อะไรเนี่ย
สร้อยมึงหรือโซ่ล่ามหมาเนี่ยกูถามจริง
ค้างซื้อกระโปรงที่ไหนอะครับ
แอะ เป็นอะไรเนี่ย
ขับมอไซค์แล้วก็เปลี่ยนไปเลยอะ
ฉันจะบอกให้รู้นะ
ขับอะไร
ว่าฉันเนี่ยคุณนายน้ำค้างหยดเดียว รู้ซะด้วย
น้ำค้างท้องแล้วเหรอ
ไม่ใช่
กระโปรงทรงสุ่ม รู้จักไหม
สุ่มซื้อมาดิมึง
น้ำค้างรู้หรือเปล่า
อะไร
ว่าตอนนี้ป้าคอย ป้าคอยไม่สบายมาก
อะไร
แต่ว่าป้าคอยนะคิดถึงน้ำค้างมากด้วยป้าคอยใช้พี่มาตามน้ำค้างน้ำค้างกลับไปรับแกเข้ามาอยู่ในกรุงเทพด้วยกันนะ
ไม่จริง กูไม่เชื่อหรอกถ้าแม่เขารู้ว่ากูนะมาอยู่สบายในกรุงเทพแล้วเขาจะมาตามกูกลับบ้านไปลำบากทำไม
น้ำค้างก็ต้องให้ป้าคอยแกมาอยู่กับน้ำค้างสิจะได้สบายไปด้วยกันไง
นี่ กูอยู่ที่นี่สบายเลยดีแล้วถ้าหากว่าแม่เขาไม่สบายนะมึงก็พาแม่ไปหาหมอสิขุนทำไมพวกมึงมันโง่แบบนี้
กลับมากับพี่นะ แม่ ตอนนี้
มาตามน้ำค้างกลับไปน้ำค้างไม่ใช่หมอจะรักษาแม่ได้ยังไงคะ
ตังค์สักบาทนึงพี่ก็ยังไม่มีเลยป้าคอยแกอยากได้กำลังใจน้ำค้างกลับไปรับแกแล้วแกจะได้หายไวๆไง
ก็เรื่องของมึงสิขุน อย่ามาเล่าหรือได้ไหม
นะ
ตอนนี้พวกมึงกับกูเนี่ยมันอยู่คนละโลกกันแล้วไอ้ขุนอย่าพูดจาเล้าหรือมากเลยไหมกูรำคาญจะบอกเลยให้รู้ว่าน้ำค้างคนนี้น่ะมันเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่อีค้างคนนี้มันไม่มีแม่
กลับไปกับพี่
ใจมึงไหม ถ้าแม่ตายฝากท้องผีด้วยกันแล้วกัน
ทำไมพูดแบบนี้
เฮ้ยไม่พู งั้นวะ
ไม่ได้นะแม่มึงนะ
ถ้ากูไม่กลับกูจะทำไม
ในละควรนะเว้ย
กลับไปกับพี่เถอะ
ตายแล้วดีเนี่ยเสียไม่มาด้วย
เดี๋ยวก่อนน้ำค้าง อย่าทำคอนโปรดฟังพี่ก่อนจะกล่าว
พูดมากแล้วหรือเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจจับเลยนะ
ที่มาส่งข่าวแม่คล้อยเป็นไข้โปรดฟังปราศัย สิ้น
พูดจาไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าน้ำกัน ยังมีกลิ่นน้ำที่ เรากิน
ไป
ยังปล่อย
บอกให้มึงกลับไปไง
น้ำนมมาดา มีค่าไม่น้อยเพราะมันไม่ปล่อย ไว้กลิ่น
พูดอะไรวะไอ้ขุน
อย่าหลงน้ำการต่ำเกินการ
ตกปลก ตกปลก
ลืมน้ำนมแม่กัน ให้กิน
กลับบ้านแล้วที่มึงพูดจาไม่รู้เรื่องกูจะโทรแจ้งความตำรวจมาจับพวกมึง
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
กลับบ้านดีๆกลับไปกับพี่เถอะพี่ขอร้องกลับไปวันเดียวก็ได้นะกลับไปหาป้าคอยกันสักหน่อยนะนะน้ำค้างพี่ขอร้อง
เฮ้ยกูไม่กิน นมแม่
พี่ไหว้หน่อยน้ำค้างพี่ขอร้อง
น้ำค้างกินแต่นมกล่อง
ต้องไหว้นะ
ที่กรงนี้
หรือว่า
ไม่กินน้ำคลอง มันกลืนไม่คล่องเปื้อนลิ้น
น้ำค้างพี่ขอร้อง
เรื่องนมแม่ อย่ามาพูดมาก
ไปกับพี่เถอะ
เฮ้ยกูไม่อยากได้ยินจำไว้คุณว่ากูอีกครั้งไม่มีโอ้ย
ไปหาป้าคอยกับพี่เถอะ
อีกครั้ง เฮ้ยขุน หัวแตกเลยนี่ เฮ้ย โอ้ย หัวแตก มันทำอย่างนี้เนี่ย
เร็วยันเล็บ
บอกแม่ไม่มี อีผีชะมด
อีชะมด
ลืมคุณแม่หมดเลี้ยงมา น้ำค้างทำไม ใจมา แม่เลี้ยงมา ยังมี
แม่
ยังไม่ตื่นเต้นแม่เป็นหรือตายสติมึงอยู่ใต้ อุ้งตีน น้ำค้าง สักวันหนึ่งน้ำค้างจะรู้ ว่าสิ่งที่น้ำค้างอยู่มันถูกว่ามันผิด น้ำค้างรีบกลับบ้านไปหาป้าคล้อยนะพี่จะรอน้ำค้างอยู่ที่บ้านนอกนะน้ำค้าง กลับมาเร็วๆนะน้ำค้าง
กลับกลับบ้านเลยไปเลยกลับบ้าน ตามมาร้อยนึง มึงเรื่องเหรอ เดี๋ยวกูเจอนะ